ตอนนี้เราอยู่ที่ตาดเยือง Lao ใต้อยู่น้ำตกสวยมาก น้ำน่าเล่นมากเลย บรรยากาศ สองคนกำลังขมักเขม้นในการถ่ายรูป ไม่ได้เป็น
ตรงนี้ยังได้ลมอยู่
เนเน่รู้สึกยังไงครับ
เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ นู่น
ตอนนี้หิวแล้วด้วย
นู่น
วิดีโอเหรอ
วิดีโอ
เอ้ยดีใจตาดเยือนไม่เคยมาครับ อันนี้เป็นที่แรกในทริปทั้งหมดที่ยังไม่เคยมา
ใครบอก
บอก
ที่เวียดนามมึงเคยไม่เคยอยู่ตั้งที่สองที่
พี่เหวอสิงหมางอันเดียวเอง
แล้วก็เมืองสิงห์
โอ้